สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สี่ เมษายน พระธรรมนางรูธหนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งเล่มนั่นเอง พระธรรมนางรูธนะครับเป็นหนึ่งในสองพระคัมภีร์ที่เป็นชื่อของสุภาพสตรี และสุภาพสตรีนางรูธไม่ใช่คนอิสราเอลเป็นชาวโมอับ พระพรของพระเจ้ามีถึงคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติ ซึ่งเราเป็นคนต่างชาติที่ได้รับพระพรนั้น และแผนการของนางคือความตั้งใจจริงของนางที่พูดในบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกบอกว่าแม่อยู่ที่ไหนลูกจะอยู่ด้วยแม่จะไปไหนลูกจะไปด้วยญาติของแม่จะเป็นญาติของลูก พระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของลูก เธอเป็นคนที่สัตย์ซื่อและดูแลแม่สามีอย่างดี จนกระทั่งเธอเป็นต้นตระกูลของดาวิด เพราะเธอได้แต่งงานกับโบอาสและโบอาสเป็นพ่อของเจสซี เจสซีเป็นพ่อของดาวิด และพระเยซูคือบุตรดาวิด แผนการของพระเจ้าสำเร็จแน่นอน ขอให้เรามุ่งมั่นและยึดมั่นในพระองค์ นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ